ตัวเป็นเจ้าบ้าน
สวัสดีค่ะ
เจ้าบ้านได้
วันนี้แอมมี่จะพามาชมนะคะก็คือจะเป็นนะคะพี่ๆนะคะในส่วนของงานเชื่อม
แต่ว่าประกันสังคมมีเงินจ่ายให้ ครับผมมีเงิน
ก็ไปกู้งาน2 ล้านล้านไง
โรงงาน ชุนหยวนนะคะ
แล้วเงินตอนหักที่แรกมันอยู่ไหน
อยู่เขตเถาหยวนนะคะ
4.5 แสนล้านก็มาจ่ายนี่ไงจ่าย 5,000ไง
ก็จะเตรียมตัวนะคะในการ
อีก 50,000 กว่าล้านก็ไปเยียวยาอย่างอื่น
บินนะคะวันที่ 1 มิถุนายนนี้แล้วนะคะ ทั้งหมด 9 ท่านค่ะ
อีกประมาณ 400,000 กว่า
ก็
ซึ่งในส่วนของที่
ล้านไม่รู้ทำอะไรหาอย่างอื่นแล้วมั้งตอนนี้
เอาเงินภาษี
ทาง
ไปจ่าย
เขาบอกจะมาฟื้นฟูจ้างงาน
โรงงานทำไมโรงงานนี้ถึงบินได้เนื่องจากว่า
รู้ไหมวันนี้ที่ประเทศไทยคนตกงานเท่าไหร่
เจ้าของโรงงานหรือว่า
ครั้งที่แล้วที่เราคุยกันอยู่ประมาณ 7 ล้านคน
ผู้บริหารนะคะได้ดำเนินการ
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
ในส่วนของ
แต่ละ
ที่พักในการกักตัว
10 ล้าน
แล้วก็ยื่นในการขอเอกสาร
เดือนหนึ่งอีก 1.5 ล้าน
10ล้านคน
รับรองนะคะให้
ที่ดูคนไทยมี65 ล้าน
คนงานเข้าไปได้นะคะดังนั้นโรงงานนี้นะคะ
รวมเด็กผู้หญิงอะไรคนแก่รวมหมด
จึงเป็นโรงงานแรกๆเลยค่ะ
นะคนพิการรวมหมด แต่ตอนนี้
ที่พาแรงงานไทยเข้าไป
10ล้านคนก็คือ ประมาณ60 ล้านก็ประมาณ 10 โอ้
ทำงานในประเทศไต้หวันนะคะหลังจาก
เกิน 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 20%
ปิดประเทศเนื่องจากส ถานการณ์โรคโควิด
ตกงานไม่มีอะไร
-19 นะคะนี่ค่ะ 9
แล้วคนที่ตกงาน10
ท่าน ค่ะ
ล้านคนก็ต้องดูแลลูกต้องดูแลครอบครัวต้องดูแลพ่อแม่
9 ท่านเนาะ
ต้องดูแลอย่างอื่น
ดีใจด้วยจริงๆเลยนะคะ
แล้วคนพวกนั้นก็ถูกผลกระทบ
เดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งนะคะบินวันที่ 8 ด้วยนะคะ
แล้วไม่ใช่ว่าจะฟื้นง่ายๆนะ
เดี๋ยวแอมมี่จะพาชมอีกค่ะ
วันเมื่อวานที่ผมไปห้างผมไปสนามบินเสร็จผมไปห้างไปทำธุระ เปิด
พี่ปิงให้คำแนะนำอยู่นะคะ
ห้างร้านเปิดหมดเลยร้านค้าอะไรเปิดหมดเลย แต่ไม่มีคน
นี่ผมไปซื้อ
คนไปไหนรู้ไหม